Hello.
ใครว่าของดีของฟรีไม่มีในโลก คิดผิดนะครับ สมัครบางจากกินใหม่ได้แต้มทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนเท่ากับ สามสิบ บาท สมัครปุ๊บใช้ได้ปั๊บ สมัครปั๊บใช้ได้ปุ๊บ สมัครปุ๊บปุ๊บใช้ได้ปั๊บปั๊บ <sighs> สมัครได้ทุกคนไม่ว่าคุณจะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือคุณจะขี่ซาเล้งหรือคุณจะไม่เคยสนใจเลยว่าคุณจะสมัคร เพราะว่าคุณคิดว่าแต้มของคุณนั้นมันน้อยนิดนัก โดยที่มันไม่มีทางที่จะได้สิทธิประโยชน์ใดๆ จากการเป็นสมาชิกบางจากวันนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วนะครับ สมัครฟรีใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที ขอแค่บัตรประชาชนใบเดียว สมัครปุ๊บได้บัตรปั๊บเอาแต้ม สามสิบ บาทเนี่ยมาเติมน้ำมันได้ฟรีของแบบนี้มีที่ไหน สะสมแต้มไว้เถอะครับ ยังไงคุณก็สามารถที่จะเอามาแลกได้ สามารถที่จะแลกเข้าไปได้ในแอปพลิเคชันเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามากมายมหาศาล อย่าทิ้งสิทธิ์ของคุณทุกครั้งในการเติมน้ำมัน ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บางจากใกล้บ้านท่านสามารถสมัครได้เลย แต่ถ้าจะให้น่ารักที่สุดก็มาสมัครที่ปั๊มคณาวุฒิปิโตรเลียม ปั๊มสุดท้ายราคากรุงเทพปั๊มสุดท้ายของเส้นพระรามสองที่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณตลอดนะครับ